นี่คือดอกลำโพงเสียงกลางขนาด 3 นิ้วที่ให้รายละเอียดเนื้อเสียงดีระดับไฮไฟเลยครับสำหรับดอกตัวนี้ก็จะเป็นของทางแบรนด์ Vifa ครับซึ่งเป็นแบรนด์ดังระดับ high-end เลย ในส่วนตัวราคาก็จะอยู่เพียงแค่ดอกละ 200 บาทเองนะครับผมราคาถูกมากๆ แต่ว่าคุณภาพเนื้อเสียงเนี่ยไปไกลเกินราคา 2-3 เท่าตัวครับ ในส่วนตัวหน้าตาก็ถือว่าดูดีมากนะครับผมที่คุณเห็นหน้าเหลืองๆแบบนี้มันจะเป็น Kevlar สีเหลืองถักสลับกับตัวสีดำนะครับผมค่อนข้างที่จะดูดีมีมิติมากครับ แล้วก็ในส่วนตัวโครงของเขานะครับผมก็จะเป็นโครงปั๊มอย่างดีนะครับผมที่คุณเห็นแบบนี้มันจะหนามากๆนะครับผมแล้วก็มีน้ำหนักเยอะมากครับ แล้วก็ในส่วนตัวไว้ก็จะเป็นไว้เดี่ยวอยู่ที่ 8 โอห์มนะครับผมถึงแม้ว่าจะเป็นไว้ 8 โอห์มแต่ว่าขับไม่ได้ต่างจากตัว 4 โอห์มเท่าไหร่นะครับผมถือว่าเป็น 8 โอห์มที่ขับง่ายมากๆครับ แล้วก็ในส่วนตัวแม่เหล็กของเขานะครับผมก็จะมีความหนาที่หนาเอามากๆเลยนะครับผมที่คุณเห็นอยู่นะตอนนี้นะครับผมตัวแม่เหล็กของเขาก็จะมีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณสัก 70 มิลแล้วก็มีความหนาประมาณสัก 15 มิลเลยนะครับผมความหนาของตัวแม่เหล็กเนี่ยเยอะมากครับเกือบเท่าหน้าดอกเลยเอาไปยัดลงตู้ยากนิดนึงนะครับผมเพราะว่าเขาให้สเปคที่โหดมากๆแต่ว่าราคาถูกสุดๆครับสำหรับคุณภาพเนื้อเสียงก็ไปดูตามคลิปได้เลยครับผม
เอ้ยโอ้ดินน้องแม่ทองพันทาง ที่นาขอสั่ง ก่อนบวชใหญ่ วันนี้แล้วหนอ ที่ขอลาน้องระวังใจไม้ปอง ผมพาไตร
จากการทดสอบจะเห็นได้ว่าดอกลำโพงตัวนี้นะครับผมเขาก็จะเด่นที่ตัวย่านกลางสูงเป็นหลักนะครับผมเสียงกลางหรือว่าเสียงคนร้องเนี่ยค่อนข้างที่จะชัดเจนดีรายละเอียดตัวเสียงสูงก็ดีมากนะครับผมสำหรับจุดเด่นของดอกตัวนี้ก็จะอยู่ที่รายละเอียดเนื้อเสียงที่เขาขุดมาได้ครับคือรายละเอียดแบบว่ามาครบทุกอย่างเลยนะครับผมแยกชั้นแยก layer ของเครื่องดนตรีของคนร้องได้ดีสุดๆครับถ้าคุณกำลังตัดสินใจอยู่ก็จัดได้เลยไม่มีปัญหานะครับผมหรือว่าถ้าคุณยังตัดสินใจไม่ได้ไปดูคลิปรีวิวเต็มๆได้ที่ช่องวิญญาณแมวครับผม